แสนศึกก้าวขึ้นฝั่งหน้าบ้าน ยืดอกสูดอากาศเข้าปอด พลางกวาดสายตามองรอบบ้านใต้ถุนสูง ในมือยังกุมปืนกระชับ พอไอ้ด่วนมุดประทุนเรือก้าวขึ้นฝั่งได้ แสนศึกก็หันขวับมาออกคำสั่งทันที ไปนั่งที่เก้าอี้กลางสนามโน่น หลอนเหลือเกิน ขอเวลาอาบน้ำก่อนได้ไหมล่ะแสนศึก ไอ้ดวนถามด้วยกิริยาปกติ แสนศึกตอบด้วยน้ำเสียงกระด้างบ้า ไม่ได้ ต้องอยู่ในชุดนี้จนกว่าพวกนั้นจะกลับมา พวกไหน ไอ้ดวนทำเป็นฉงน พวกที่ส่งไปคอยรับเงินจากพ่อฉันนะสิ แสนศึกกระแทกเสียง ตาลุกวาว คิ้วของไอ้ดวนขมวดย่น ทำเสียงดังเหมือนคนรู้สึกฉงนฉงายเต็มประดาว่า เอ๊ะ ไปรับเงินเรื่องอะไร เงินค่าไถ่แม่ฉันนะสิ คงได้หรอกหวังรวยทางลัดอย่างนี้มีหวังรวยชิบหายแน่ๆแสนศึกตะคอกเสียงลั่นบ้าน แหม นี่พูดกันไม่รู้เรื่องเลยหรือ ไอ้ดวนอยากจะใช้คำว่าลูกแต่เกรงว่าจะเป็นการยั่วโทสะ จึงพูดเฉยๆ แต่เสียงดังคล้ายรู้สึกโกรธ หันประจันหน้ากระแสนศึกด้วยหน้าเครียด พูดต่อทันทีว่า คนอย่างฉัน ถึงจะยากจนข้นแขนยังไงไม่หากินชั่วๆอย่างนั้นหรอก ฉันเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียฉันตามประสายากอย่างนี้ไม่เดือดร้อนอะไร ที่ฉันดั้นด้นไปพบและบอกให้รู้ว่าใครเป็นพ่อแม่ที่แท้จริง เพราะคิดว่าคนจะต้องเป็นคน ต้องรู้จักพ่อแม่ ถึงจะไม่ได้เลี้ยงดู นั่นไม่ใช่เพราะอยากเลี้ยงดู แต่เพราะถูกอิทธิพลคนมีเงินบังคับ แสนศึกเองเกรงอยู่เหมือนกันเรื่องผู้ให้กำเนิด จึงไม่กล้าทำอะไรรุนแรง ที่ต้องทำอะไรเกินเลยไปบ้าง เพราะมั่นใจว่าตัวเองคิดไม่ผิด ครั้นไอ้ดวนหันประจันหน้าพูดเสียงแข็งอย่างนี้ก็เลยอึ้งไป เสียงพูดเหมือนกับทะเลาะกันนั่นเองเรียกคำล่ากับเอื้องคำ ซึ่งกำลังคลุกอยู่ในครัวหลังบ้านให้วิ่งออกมาดู ครั้นเห็นแสนศึกถือปืนกระชับในมือ และยืนประจันหน้าดวนอยู่ จึงวิ่งมา พร้อมกับร้องห้ามเสียงหลงทั้งแม่ทั้งลูก อย่านะแสนศึก นั่นพ่อนะ พ่อจริงๆของลูกนะ พี่แสนศึกอย่าทำพ่อ ไอ้ด่วนได้โอกาส เลยเอะอะให้ลูกเมียฟัง เขาหาว่าฉันจับแม่เขามาเรียกค่าไถ่ พูดเท่าไหร่ไม่ยอมเข้าใจ บังคับไม่ให้เรียกพ่อเรียกลูกเอาปืนออกมาคู ฉันไม่รู้จะทำยังไง แสนศึกทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูกนี่พ่อแท้ๆนะ ถามใครๆดูก็ได้ อย่างพ่อเลี้ยงอบบุญหรือพ่อเลี้ยงสินเองก็ได้ ถ้าพูดความจริงแล้วก็แม่ไม่กลัวหรอก แม่รู้ว่าแม่ผิด ทำกันอย่างนี้มันเกินไป คำล่าพูดกับแสนศึกอย่างหลอนลน แต่ยังไม่ทันที่แสนศึกจะตอบว่าอะไร ด่วนก็สอดขึ้นเสียก่อน อย่าพูดกับเขาเลย เลิกคิดว่าเขาเป็นลูกเราเสียเถอะ เขาเป็นเจ้าเป็นนาย มีพ่อแม่ยากจนอย่างนี้อายชาวบ้านเขา คนจะไม่นับหน้าถือตา ปล่อยเขาดีกว่า ให้เขาช่วยพ่อแม่ของเขาข่มเหงน้ำใจเราต่อไปเถิด เป็นอย่างนี้ทุกที มีอะไรเกิดขึ้น ลงที่ไหนไม่ได้ก็มาลงที่ไอ้ด่วน โธ่เอ๋ยถือว่ามีเงินอยากจะพูดยังไงก็พูด คนมีเงินมันเป็นอย่างนี้แหละ พูดเสียงดังและมีคนเชื่อเสมอ ไอ้ด่วนพูดเหมือนรู้สึกแขนแสนแขน น้ำเสียงสีหน้าและดวงตาบอกความรู้สึกเช่นนั้น คำหน้าพูดเข้ากับบทบาทของผัวอย่างกลมกลืน อย่าพูดอย่างนั้น ลูกไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะ ถ้ารู้ความจริงลูกจะไม่ทำอย่างนี้เป็นแน่ อย่างน้อยลูกจะต้องกลัวบาปกลัวกรรมบ้างละ ไอ้ดวนหัวเลาะเยาะ หันไปตะเพิดลูกสาวอย่างคนหัวเสีย เอื้องคำ ไปทำกับข้าว มายืนฟังอะไร ไม่ใช่เรื่องของเด็ก เด็กสาวรีบหันกลับเข้าครัวไป ไม่ต้องให้เตือนเป็นหนที่สอง ไอ้ด่วนพูดกับเมีย คำล่าก็เหมือนกันเข้าครัวไป ปล่อยเขา ฉันอยากดูเหมือนกัน เขาจะทำอะไรฉัน ให้รู้ไปว่าลูกมันฆ่าพ่อได้ คำล่าปรามผัวว่า เบาๆหน่อยค่ะคุณ อายชาวบ้านเขา มีอะไรค่อยพูดค่อยจากัน อย่าลืมเราไม่ได้เลี้ยงเขามานะคะ เรื่องครัวไม่ต้องห่วง เตรียมเอาอะไรไว้หมดแล้ว เรื่องคำทำได้ ว่าแต่เรื่องนี้จะยืนพูดกันตรงนี้ไม่เหมาะแน่ ไปนั่งพูดกันที่โต๊ะโน่นดีกว่า ชี้ไปที่โต๊ะกลางสนาม บอกกับผัวอีกว่า คุณไปสิคะ เดินนำไป เดี๋ยวล่าจะพูดกับลูกเอง อย่าเรียกฉันว่าลูกฉันเตือนหลายหนแล้ว แสนศึกกระชากเสียงพูด จ้ะจ้ะ ไม่เรียกก็ได้จ้ะคุณแสนศึก เชิญคุณแสนศึกจ้ะ ไปพูดกันทางโน้น ชี้มือและแสดงกิริยาเกรงกลัว ไอ้ดวนเดินนำหน้าไปก่อน พลางบ่นงึมงำ บอกแล้วไม่เชื่อ เขายอมรับเป็นพ่อเป็นแม่เมื่อไหร่ พ่อแม่เขามีคนเดียวคือนายศิลป์กับนางบันทิพย์ แสนศึกยืนนิ่งอยู่กับที่ ตกลงใจไม่ถูกว่าจะเดินตามไปหรือจะกลับบ้านดี เชิญสิจ๊ะ มีอะไรไปนั่งพูดกัน จะได้เข้าใจอะไรเป็นอะไรเสียที แสนศึกคิดว่า ไหนๆได้มาแล้ว พูดกันให้รู้ดีรู้ชั่วก็ดี ถึงจะไม่ได้หลักฐานอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่การได้รู้ธาตุแท้ของผัวเมียคู่นี้ ก็เป็นกำไรไม่น้อย เดินตามหลังนายด่วนไปโดยไม่พูดไม่จา คำล่าเดินลี่ดึงเก้าอี้ออก แล้วเชิญให้แสนศึกนั่ง แต่เขาดึงเก้าอี้ตัวหนึ่งออกห่างจากโต๊ะ แล้วกระแทกตัวลงนั่ง วันนี้เตรียมเลี้ยงฉลองเงินล้านใช่ไหม เขากระแทกเสียงถามอย่างดุดัน คนเจนโลกอย่างคำล่า บวกกับความแค้นของพ่อเลี้ยงศิลฝังใจในอดีต ทำให้รู้ว่าจะตอบอย่างไร ยิ้มเลี่ยลาดก่อนจะตอบว่า เงินหลานที่ไหนละจ๊ะ จะกินเข้าไปวันๆยังไม่มี วันนี้เพื่อนๆของคุณเขาอยากจะกินเหล้า จ่ายเงินให้ทำกับข้าว เขาออกเองหมด ฉันเพียงออกแรงเท่านั้นเอง ฉันสืบหรูหมดแล้ว อย่าเล่นละครดีกว่า แต่จำไว้อย่างนะ ทำสำเร็จไปจะไม่ได้อะไรเลย ถ้าไม่ตายโหงก็ติดตารางเปล่า แสนศึกเล่นสงครามประสาท มองหน้าสองผัวเมีย แล้วยิ้มเย้ย คนที่ไขลานอยู่เบื้องหลังเท่านั้นจะสบาย แต่ไม่แน่เหมือนกัน อาจจะตายโหงพร้อมๆกันก็ได้ เพราะเวลานี้มีคนไม่โง่อยู่หลายคน ทุกคนหมายมั่นปั้นมือหวังสบายทั้งนั้น ฉันมานี่เพื่อจะบอกว่า เลิกคิดสร้างวิมานในอากาศ และปล่อยแม่ฉันกลับบ้าน อย่างนี้อย่างเดียวเท่านั้นจะเรียกความเห็นใจจากฉันได้บ้าง เขาพูดเรื่องอะไร ล่าไม่รู้เรื่องเลย คำล่าหันถามหน้าตาตื่น ฟังเอาสิ พูดกันมาแล้วไม่แล้วสักที พูดกันที่บ้านพ่อเลี้ยงโอบบุญหนหนึ่งแล้ว บอกไม่รู้เรื่องก็ไม่เชื่อ บังคับให้รู้เรื่องอยู่นี่แหละ มีปัญญาพูดกับเขาให้เข้าใจก็พูดไป ฉันหมดปัญญาจริงๆ ไอ้ดวนแซงทำคอตก ถอนหายใจหนักหน่วง แล้วพ่อเลี้ยงไม่เล่นงานเราแย่เหรอคะ ให้งานทำเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแล้วยังทำให้เดือดร้อนอีก คำล่าถามผัว สีหน้าเป็นทุกข์ ของตาย พรุ่งนี้คงถูกด่าหลายกระบุง เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่ง นี่แหละเขาว่าเวรละ ไอ้ด่วนพูดพลางเบ้ปากยักไหล เวรแน่ อีกหน่อยไอ้แมนออกจากป่าจะเวรยิ่งกว่านี้ เอาชื่อมันมาหากินทำให้ชาวบ้านเกลียดกลัวมัน ยังไงเสียไอ้แมนต้องคิดบัญชีไม่ไหวหน้า ไม่เชื่อคอยดู ก็คิดไป ถ้าเชื่อใจไอ้เสือหลายขนาดนั้น คนทำมาหากินสุจริตนอนหลับไม่รู้นอนขูไม่เห็น จู่ๆมาโยนข้อหาให้ เทวดาก็ช่วยไม่ได้ ไอ้ด่วนพูดอย่างไม่แคร์ พูดจบก็ลุกขึ้น พลางบอกเมียว่า ล่าพูดกับเขา ฉันขอตัวอาบน้ำอาบท่าก่อน หลอนเหลือเกิน ไม่ได้ นั่งอยู่นี่แหละจนกว่าพวกกินเหลียงจะมา นั่งลง ไม่งั้นไม่อะไรก็อะไรสักอย่างจะต้องเกิดขึ้นแน่ ฉันบอกตำรวจเขาแล้วว่าฉันจะมาที่นี่ ทุ่มกว่าๆให้เขามาถึงบ้านหลังนี้ เขาจะได้รู้มีใครมากินเหลียงที่นี่บ้าง แล้วรู้ได้ยังไงที่นี่จะมีกินเหลียง แมลงวันหัวเขียวกระซิบ นั่งลง แค่หลอนไม่ตายหรอก ไอ้ได้เงินหลานมาฉลองวันนี้สิจะตายละ ฉันหลอนนะเข้าใจไหม ไอ้ทำอย่างนั้นมันเข้าข่ายขู่เข็นทำให้เสื่อมเสียอิสรภาพแล้ว ก็เอาสิ อีกไม่ช้าตำรวจเขาจะมาแล้ว ฉันทำผิดอะไรถึงมาทำแบบนี้ ไม่คิดว่าเป็นลูกแกตายเหมือนหมาจะบอกให้ นี่มันบ้านฉัน ไอ้ด่วนพูดขึงขังตะคอกตาลุกวาว พูดจบก็จะเดินหนีจะขึ้นบ้าน ปืนในมือของแสนศึกระเบิดขึ้น เฉียดขาไปกระทบตุ่มหนามแตกเบ้อ น้ำไหลสู้ เท้าของไอ้ด่วนหยุดกึกเหมือนถูกจับกระตุก หันมองหน้าแสนศึกอย่างครุ่นคิด แสนศึกไม่เคยเป็นคนอย่างนี้ แต่ไหนแต่ไรมาสุขุมเยือกเย็น ไม่เคยหักหานหนามใจใครด้วยปืนผาหน้าไม้ ไอ้ด่วนพบวี่แววของความเหี้ยมจากดวงตาดุดัน ปากที่เหม็มสนิท ผมไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยย้อยลงปกหน้าผากซี่ขวา เพิ่มความเข้มข้นให้ใบหน้าเกือบจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมและกรามที่กางออก บอกลักษณะความเป็นเสือหลายค่อนข้างเด่นชัด แสนศึกจะถอดเอานิสัยพ่อไปหรือยังไง ไอ้ด่วนนึกสงสัย คำล่านั้นนั่งนิ่งพูดไม่ออก หล่อนตกใจจนมือเย็นเท้าเย็น เช่นเดียวกับเอื้องคำวิ่งพรวดพลาดออกมาจากครัวมองหน้าแสนศึก เหลียวมองหน้าพ่อแม่ ก่อนจะตวัดสายตาไปที่สายน้ำซึ่งพุ่งออกจากตุ่ม ฉันไม่อยากฆ่าคน แต่ถ้าจำเป็นฉันต้องฆ่า อย่านึกว่าจะหลายกาจเป็นคนเดียว คนอื่นเขาก็หลายกาจเป็นเหมือนกัน หลายอย่างหมาไม่แดกด้วยจะบอกให้ แสนศึกระเบิดคำพูดออกมาดังก้อง บังคับคนไม่ให้อาบน้ำจะถูกหรือแสนศึก มีอะไรคุยกับคำล่าไปก่อนสิ ยังไงต้องคิดบ้างว่านี่เป็นพ่อเป็นแม่ อย่าทำอะไรให้เป็นการลบหลู่เลย ไม่เป็นมงคลสำหรับผู้เป็นลูก ไอ้ดวนพูดเสียงอ่อย ฉันไม่คิดอะไรทั้งนั้น ต้องการให้นั่งรอไอ้พวกนั้นอยู่ที่นี่จนกว่าพวกมันจะมากัน ฉันต้องการอย่างนี้ ไม่เชื่ออะไรอะไรรุนแรงกว่านี้จะตามมาทันที จะเป็นเพราะคำขู่หรือเพราะอยากจะเอาใจแสนศึกก็เหลือจะเดา ไอ้ดวนเดินกลับมานั่งลงที่เก้าอี้ตัวเดิม พลางบอกเมียว่า พูดกับเขาหน่อยสิคำล่า ให้เขาเข้าใจฉันสักนิดก็ยังดี พูดว่ายังไงล่ะ ที่เขาทำอย่างนี้นะไม่ถูกเรื่องหรอกนะ ฉันไม่มีส่วนรู้เห็นกับการกระทำของเสือแมนเลย ฉันตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้นายจ้างเขา ไม่เคยไปไหน พูดจบก็หันไปทางลูกสาว ซึ่งยังยืนอยู่ที่เดิม พลางบอกว่า เอื้องคำเอาเหล้ามาให้พ่อหน่อย โซดาน้ำแข็งด้วยนะ เอื้องคำหันกลับเข้าไปในครัว ครู่เดียวก็เดินหอบขวดเหล้ากับโซดาและแก้วมาครบทั้งสามคน วางลงที่โต๊ะแล้วมองสบตากระแสนศึก ยิ้มเจือนเจือน และถามเสียงสันๆพี่พักที่บ้านศรีหราชใช่ไหมคะ ทำไม แสนศึกย้อนถามเสียงห้วน เอื้องจะไปเยี่ยม ไม่ต้อง ฉันไม่ต้องการต้อนรับคนบ้านนี้ ไม่ว่าใครทั้งนั้น พี่แสนเข้าใจผิดอะไรหลายๆอย่างนะคะ เอื้องอยากจะพูดให้พี่แสนเข้าใจค่ะ เราจนก็จริงแต่ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน สยามเสียอีกเล่นงานพ่อและคนของพ่ออยู่ตลอดเวลา แล้วเกี่ยวอะไรกับเราเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกเราเดือดร้อนด้วยหรือ พ่อเป็นพ่อนี่คะ พี่แสนเข้าใจพ่อผิดจะเดือดร้อนกันใหญ่ ใครเดือดร้อน ฉันเหรอ ทางบ้านสิคะ เราไม่ใช่คนร่ำรวยค่ะ เรายากจน พ่อมีรายได้คนเดียว ถ้าพ่อกลุ้มใจทำงานไม่ได้ เราจะเอาที่ไหนกินคะ เราเป็นเด็กก็ไม่รู้เรื่องอะไร อย่ามายุ่งดีกว่า หลบไปอยู่ในครัว อย่าอยู่ที่นี่ เดี๋ยวจะถูกกระสุน วันนี้ต้องมีการยิงกันแน่ พี่แสนจะฆ่าพ่อเหรอคะ ฉันบอกให้หลีกไป แสนศึกตวาดตาลุกวาว คำล่ารีบบอกลูกสาว ไปทำครัวเสียเถอะลูก อย่ามายุ่งกับเขาเลย เขาไม่ยอมนับถือพ่อกับแม่ว่าเป็นพ่อแม่หรอก เอื้องก็เหมือนกัน เขาไม่รับว่าเป็นน้อง ไปผัดไปทอดของง่ายๆ เดี๋ยวแม่จะไปช่วย ใกล้เวลาเพื่อนพ่อเขาจะมากันแล้ว ของจะสุกไม่ทัน เอื้องคำเดินก้มๆหน้ากลับไป ท่าทางเศร้าโศกละทดละทวย ต่างคนต่างเงียบ ตะวันคล้อยลงหลังยอดหมายไปเมื่อครู่ อากาศมืดขลึมสลัวมน ลมเย็นพัดพลิ้วไม่ขาดระยะ แต่บรรยากาศดูจะละอุอ้าวชวนอึดอัด แสนศึกคิดยังไง ถึงเหมาว่าพ่อเขาเป็นตัวการในเรื่องนี้ บอกแม่ให้เข้าใจสิ ข้องใจหรือใครเป่าหูให้เข้าใจผิด บอกสิ คำล่าทำลายความเงียบขึ้น แสนศึกไม่ตอบ หน้าบึ้งขึง ตาจ้องไปที่สะพานริมคลองตรงหน้าบ้าน พ่อกับแม่ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับบ้านพ่อเลี้ยงเลย เราอยู่ตามประสายากจนของเรา ไม่เคยเบียดเบียนใคร ทำไมแสนศึกจึงมองพ่อในแง่หลายนัก บอกแม่ให้เข้าใจหน่อยเถอะ มีอะไรที่ลูกไม่เข้าใจ แม่จะได้พูดให้เข้าใจ แสนศึกคงปิดปากเงียบ ลูกไม่พูดกับแม่เลย ลูกจะเข้าใจเรื่องได้ถูกยังไงเหรอแสนศึก ชายหนุ่มกระแอมเหมือนไล่เสลดจากลำคอ ทำท่าเหมือนรำคาญเหลือทน แต่ไม่ยอมปิปากพูดเหมือนเดิม ลูกสงสัยทำไมพ่อกับแม่จึงแสดงตัวเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหม พูดกับแม่สักคำสิ พูดมาเถอะ จะด่าจะว่าแม่ยังไงพูดมาเถอะ อย่าทรมานแม่แบบนี้เลย เขาไม่พูดก็จะถามเขาเลยคำล่า แล้วแต่เขาจะเข้าใจเถิด เราถือเอาความบริสุทธิ์เป็นที่ตั้ง เราไม่รู้จะบังคับให้เรารู้ได้หรือ อยากจะให้เข้าใจให้ถูกต้องหรอก ขืนเข้าใจผิดๆอย่างนี้ เราลำบากอย่างเอื้องคำว่า ทำไงได้มันเป็นเวรเป็นกรรมของเราเอง เราสร้างเขาเป็นตัวเป็นตนมาแต่เราไม่ได้เลี้ยงดูเขา คนอื่นเลี้ยงเขามาจนโตพร้อมกับให้การศึกษาอย่างดี เรื่องก็ดันมาเกิดคนที่เขาเลี้ยงเสียด้วย พูดจบ ก็หัวเราะคล้ายจะปรงอนิจจังตัวเอง สองผัวเมียพยายามพูดเพื่อให้แสนศึกใจอ่อน และให้มองตนในแง่ดี ทำทีว่าไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย แต่จนแล้วจนรอด แสนศึกก็ไม่ปริปาก ทำเอาหูทวนลมเหมือนเคย เขานั่งเอามือกุมปืนอยู่ในท่าเดิม และพุ่งสายตาไปยังที่เดิม หลายครั้งที่สองผัวเมียจะลุกขึ้น แต่เขาส่งเสียงคำรามห้ามไว้ไม่ให้ลุก พร้อมกันระเบิดปืนเปรี้ยงเฉียดเท้าอย่างน่าเสียวไส้ ขืนลุกไปไหนอีกหนเดียวฉันยิงตาตุ่มแตกทั้งสองคน แสนศึกคำรามอย่างน่ากลัว ท่าทางเหมือนคนบ้าของแสนศึก ทำให้สองผัวเมียไม่กล้าขัดขืน คงนั่งทรมานสังขารอยู่ที่เดิม พูดและพูด จนไม่มีเรื่องอะไรจะพูด จึงนิ่งเงียบไปเอง ฝ่ายไอ้หยามกับพ่อเหลียงศิลนั่งเรือกันไปตามลำพังสองคน ตามที่หนังสือเรียกค่าไถ่กำหนด พอไปถึงก็จอดเรือสนิท บอกพ่อให้ขึ้นฝั่งก่อน ตัวเองผูกเรือไว้ แล้วเดินตามขึ้นไป ลมทุ่งพัดอู้ ทรงผมไอ้หยามเป็นกระเซิง เขากวาดตามอง ไม่เห็นใคร จึงพูดกับพ่อเบาๆได้ยินกันเพียงสองคน มันไม่มาตามนัดเสียแล้วกระมังครับ รอดูมันก่อน มันอาจจะดูท่าทีเราก่อนก็ได้ จริงดังพ่อเหลียงศิลพูด สิ้นคำก็ปรากฏร่างของชายฉกรรจ์ในชุดดำแบบชาวนา เดินออกมาจากเบื้องหลังพุ่มไม้ ในมือถืออีโต้ทำทีเดินสำรวจนั่นนี่มาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงที่สองคนพ่อลูกยืนอยู่ จึงหยุดและพูดขึ้นลอยๆ เอาเงินมาด้วยใช่ไหม ยังไม่ได้เอามา เงินสดมีไม่พอกำลังวิ่งหาอยู่ แล้วแกล่ะพาแม่ฉันมาด้วยใช่ไหม ไอ้หยามตอบ พามาด้วย แต่ไม่ได้อยู่ที่นี่ มันตอบเสียงกระด้าง เราอยากจะขอลดเงินลงมาอีก2 ล้านมากไป เหลือแค่ล้านเดียวค่อยยังชั่ว เสือแมนบอกว่าแดงเดียวก็ลดไม่ได้ โอกาสตั้งตัวมีหนนี้หนเดียว ต้องขอเต็ม แล้วเสือแมนอยู่ไหน ก็อยู่ในถ้ำนะสิ ถามทำไม ข้าอยากจะพบสักหน่อย ข้าเป็นเพื่อนกับเขา อยากจะขอลดเงินลงและนัดวันวางเงินกัน ให้พาแม่ข้ามาด้วย เราอยากจะยื่นหมูยื่นแมวกัน บอกแล้วไงแดงเดียวลดไม่ได้ เรื่องอื่นจะบอกให้ อีก2 วันมาพบกัน ที่นี่หรือ แล้วจะบอกไป แต่คิดว่าคงไม่ใช่ที่นี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป แม่ข้าล่ะเป็นยังไง สบายดีไม่เจ็บไม่ไข้ บอกฝากมาว่าให้รีบเอาเงินไปให้เสือแมนเร็วๆ ถ้าช้าจะได้ศพ เพราะเสือแมนบอกว่าจะปล่อยไว้นานไม่ได้ ตำรวจกำลังควานหาตัวอยู่จ้าละวัน เจ้าหมอนั่นพละไปทันที และไอ้หยามรีบขวาแขนพ่อดึงลงเรือ เพราะเหลือบเห็นปากกระบอกปืนโผล่ออกมาจากจุดที่ยืนอยู่มากนัก พอเรือแล่นออกจากที่จอด ไอ้หยามหันมองอีกที พบพวกมันยืนถือปืนมองตามเป็นแถว จบตอนที่ 51 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะฮะ ขอบคุณหลายๆครับ